สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอด ดั้มTeam นะครับ งานปากบ่อเสร็จแล้วครับ สำหรับทีมงานบุญรอด วันนี้ผมพาเจ้าก้านยาว มาลุยงานเดี่ยวอีกแล้ว แต่จะไม่เดี่ยวนะ เพราะว่าวันนี้มี พวกด้วย นี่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  หัวหน้าแม็กครับ งานนี้ใช้ทั้งรถไถใช้ทั้งแม็คโครครับ หน้าที่ของหัวหน้าแม็กคือ ล้มคันนาครับ ล้มคันนาให้ทั่วเลย บริเวณที่นี่แหละ อยู่ตรงนี้นะฮะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการ พูนดินครับ เพื่อไว้สำหรับปลูก ของต่างๆ นี่ ตามไม้ที่ปักนี่แหละ โอ้โห ทั้งหมด สิบห้าร่องได้นะ สิบห้าร่อง ไม่ใช่ร่องดิ พูนดินขึ้นมาฮะ เนี่ย ตามที่ไม้ปักเนี่ย ยาวไปถึงบ่อน้ำนะครับ ถึงต้นตาลนั่นแหละ ทั้งหมด สิบห้าร่องหน้าที่ของหัวหน้าแม็ก แต่ตอนนี้ ล้มคันนาออกก่อนครับ ส่วนเจ้าก้านยาวก็ ชักร่องครับ สองฝั่ง ฝั่งขวากับฝั่งซ้าย กะว่า เวลาฝนตกมีน้ำในร่องนี้ปุ๊บ ก็จะเชื่อมเข้ากับบ่อน้ำข้างหลังได้เลยครับ บ่อน้ำก็อยู่ตรงที่ต้นตาลนั่นแหละฮะ บรรจบหากันนะ ฝั่งนี้ก็บรรจบฝั่งนู้นก็ทำเหมือนกันครับ แล้วก็ เอาดินขึ้นมาปั้นนี่ฮะ ให้คูกว้างๆหน่อย สำหรับปลูกของ อ่ะ เสี่ยเต้ยกลัวว่าแนวจะไม่ตรง ใช้วิธีถากอย่างนี้ก่อนเลยครับ ให้รู้ให้เป็นร่องก่อน เพราะว่ายังไงดินข้างล่างก็แข็งอยู่แล้ว น้ำก็ไม่ออกครับ งานนี้ ทำง่ายหน่อย ไม่เปียกไม่เละไม่มีน้ำออก แล้วแถมดินก็สวยด้วย ขุดง่ายด้วยฮะ แต่เสี่ยเต้ยว่า ให้เฮียสาปักให้หน่อย โอ้โห ตั้งแต่เช้ามานี่ผมปะ เดิมรอบบอรอบที่นาเขานี่ ไม่รู้กี่รอบเลย เดินจนเหนื่อย ผมก็เลยว่าเอาเล็งเอาแล้วกันเสี่ยเต้ย เฮียได้แค่นี้แหละ ปักให้เสี่ยเต้ยเสร็จแล้วต้องปักให้หัวหน้าแม็กอีก อ่ะผมก็เลยปักไว้ให้รู้ว่าเออ ตรงนี้เป็น คูนะ อ่า ตรงนี้ เป็นบ่อนะนี่ไม้ปักนี่ เล็งกันเอา ทีแรกผมปักหัวปักท้ายเสี่ยเต้ยบอกโอ้ยมันไกลมันไกลเกินไปผมมองไม่เห็น ก็เลยต้องมาปักให้อีก เหนื่อยแล้วเช้านี้ เหมือนเดินออกกำลังกายไปในตัว เดินวนประมาณสองสามรอบได้ตั้งแต่เช้าครับ อ่ะ เล็งเอาครับ เสี่ยเต้ยก็ใช้วิธีนี้แหละ ขูดเป็นแนวก่อนนี่นี่นี่ ขูดเป็นแนวก่อน มันจะได้ตรงจะได้สวยไง ระดับเสี่ยเต้ยไม่ยอมนะ ทำงานไหนไม่สวยไม่ยอม นี่ จะใช้วิธีนี้ฮะ ขูดไปก่อน ขูดเป็นแนวไปเรื่อยๆก่อน แล้วเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมา เดินมาก็จะมาตักนี่แหละ ทีนี้มันก็ตรงดิ่งฮะ อ่ะหัวหน้าแม็กว่าไง โอ้โห วันนี้ งานชั่วโมงทั้งนั้นเลย หัวหน้าแม็กก็เป็นชั่วโมงนะ เสี่ยเต้ยก็เป็นชั่วโมงวันนี้ งานชั่วโมงทั้งสองคันเลยฮะ ช่วงนี้ หยุดงานวิ่งดินก่อนครับ เพราะว่าบ่อของบุญรอด โดนฝนกระทบไปหลายบ่อเลย ไอ้ที่ผ่านๆมานี่คือประเภทที่ว่า บ่อดินอยู่ที่สูงสามารถขุดได้ ที่เหลือนี่มีแต่ต่ำๆทั้งนั้นเลยฮะ แล้วได้ข่าวว่าวันนี้พรุ่งนี้พายุจะเข้าอีกนะ สองวันนี้แล้วมีกระทบยาวไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกนะ โอ้โหตายเลยหกล้อนี่ จะได้จอดกันยาวเลยหรือไง เดี๋ยวดูก่อนครับเมื่อเช้ามานี่ก็มืดครึ้มปล่อยๆมาแล้ว สายมานี่แดดร้อนอบอ้าวซะเหลือเกิน ไม่ใช่จะเข้ามาจริงๆอีกเลยพายุเนี่ย โอ้บริเวณนี้ดินสวยจริงๆนะ นี่ ขนาดข้างล่างยังเป็นดินดานล้วนเลย หน้าดินก็หนาด้วย นี่ถ้าให้ขุดบ่อตักไปขายนี่ โอ้คงขายดีน่าดูเลย นี่ทำแนวไปก่อนนะครับทำแนวไปก่อน กลัวจะไม่สวยกลัวจะไม่ตรง ใช้วิธีนี้เอาเลยฮะอืม อ่ะมาดูหัวหน้าแม็กครับ จะต้องทำการล้มคันนาออกก่อนนะครับนี่ คันนามีเท่าไหร่ล้มออกให้หมดให้มันเรียบก่อน แล้วทีนี้ก็จะทำการ ไถฮะไถพูนดินเป็นร่องครับเป็นพูนๆครับ เป็นแถวๆอ่ะพูดง่ายๆนี่ล้มคันนาเสร็จแล้วก็จะพูนดินเป็นกองครับ แต่ละกองแต่ละกองไว้ มีหนูเปล่าหัวหน้าแม็ก แหมทำไมไม่มีหนูเนาะ ลมคันนาแบบนี้ถ้าหลังเกี่ยวข้าวนี่ได้เจอหนูแน่ อ่ะดินดันง่ายอยู่นะครับไถง่ายอยู่นี่ล้วนซุยเลย โอ้ หลายคันนาเหมือนกันเนี่ย คันนานี้คันนานู้นอีก เจ้าของเขาไม่ทำนาครับ ไม่ชอบทำนา อยากจะปลูกอย่างอื่น เป็นแนวกินแนวอะไรต่ออะไร แนวผลไม้ไปงั้นนะครับ ชอบแบบนี้ ถ้าพูดง่ายๆคือไรนาส่วนผสมนี่แหละ แต่ไม่มีนาแล้วนะ ได้บ่อแล้ว แต่จะปลูก น่าจะปลูกพวกผลไม้หรืออะไรต่ออะไรสักอย่างนี่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ ตรงนี้มีน้ำขังครับ เนื่องจากเมื่อสองวันที่แล้วฝนตกอย่างหนักเลยแถวบ้านผม ไม่มีหนูเนาะหัวหน้าแม็กเนาะ ดูด้านเสี่ยเต้ยก็ จะขูดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ขูดจนถึงคะนานี้ก่อน แล้วก็จะเดินไปตักต่อฮะ วันนี้จะเสร็จหรือเปล่า ไม่เสร็จก็เหลือน้อยฮะ โอ้โห ว่าจะเดินเข้ามาล่มหน่อย แหม จะไม่ให้ผมอยู่ร่มเลยหรือไง แต่ยังไงอ่ะก็ต้องเอาออกอยู่แล้วครับต้นนี้ อ๋ออ๋อ จะเอามาทำที่แคะ แคะบุงกี แหม ไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยเกือบเลยไหมล่ะ ทุกวันนี้ชักเริ่มหยอกชอบเล่นนะนะ <laughs> สำหรับเสี่ยเต้ยอ่ะ ทำเป็นที่แคะบุงกีครับ เนื่องจากดินติดเต็มเลยเมื่อวาน ติดบุงกีเต็มเลย อ่ะ จะเอาออกเลยใช่ไหม อ่ะ ล้มเลย โอ้ ทำไมมันออกง่ายแท้ นี่ ออกเลย อ่ะ หาไม้แคะฟันจนเจอครับ ดินเนี่ยไม่ติดเมื่อกี้หรอกนะ มันติดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ที่ว่างานวิ่งปากบ่อเจอดินเปียกๆอ่ะ โอ้โห บ่อนั้นล่ะดินติดทั้งกระบะทั้งมุกี นี่เพิ่งได้ไม้แคะ แคะฟันก่อน อ่ะ ด้านนู้นก็ไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน จะเอาตอออก ดูนะ <laughs> มีอยู่ตอเดียวแหละ กลางทุ่งนานี่ โอ้ รอเอาแมคโครดีกว่า หัวหน้าแม็ก อืม นี่ ก็ค่อยไถตัดด้านข้างเทียหน่อยเทียหน่อยนะ นี่ วันนี้ได้ ไม่เหงา เสี่ยเต้ยไม่เหงา ได้เพื่อนมาทำครับ ทีแรกเขาจะเอาแม็คโครนี่แหละ ผมก็มองดูแล้วว่า มองดูว่ามันจะทำให้เสียชั่วโมงเยอะ ถ้าใช้แม็คโครอย่างเดียวนะ อย่างน้อยใช้รถงานอย่างนี้รถไถก็ทำได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องรอแต่แม็คโครฮะ ช่วยๆกันทำ ประหยัดเจ้าของไปในตัวอีก แล้วก็ งานก็เสร็จเร็วอีกครับ ถ้ารอให้แม็คโครชักร่องเสร็จแล้ว ล้มคันนาออก แล้วก็มาพูนเป็นร่องอีกเสียเวลาฮะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ เดินแล้วครับนี่ เดินไปในร่องนี่แหละ นี่แหละฮะ ได้แนวแล้ว เดินกลับมาแล้วครับ ทีนี้ก็ ตักอย่างเดียว ตักขึ้นอย่างเดียวเลย โอ้โห เสี่ยเต้ยสิทธิ์ป๋าแดงนี่ หัวสมองนี่เนาะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย อย่ามันก็ลงหลุมหรอก เอ้ย ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อย โอ้โห ตรงนี้ไม่ได้ไง แกจะเดินเข้ามาเอื้อม อืม นี่ ตรงนี้มันต้องปาดออกอีกหน่อยหนึ่ง นี่ อ่า เล็งแล้ว กลับไปเล็งแล้ว ไม่สวยไม่ยอม ละเอียดจริงๆนี่เสี่ยเต้ยเวลาทำงานนี่ฮะ เอาให้มันสวยเลย นี่ เดินมาแล้วเป็นแนวแล้ว รู้เลยว่าตรงนี้มันแคบอยู่ ไม่ได้ขนาด ก็เลยต้องเอื้อมมาฮะ เออ มาแต่ง อ่ะ เดินเข้ามา เดินมาเอาอีก อืม นี่ แต่งปากให้มันได้ครับ ให้มันได้ความกว้างที่เขาต้องการครับ ไม่ยอมเลยนะ นี่นิดเดียวก็ไม่เอา เอ้ย นิดเดียวก็ไม่ยอมฮะ ต้องเข้ามาเก็บ ให้หมด นี่ นี่แหละครับ เสี่ยเต้ยทำงานละเอียด จนชาวบ้านเขาติดใจฮะ ชอบ อ่ะ วันนี้ผมก็พามา ติดตามเจ้าก้านยาวครับ กับรถไถทีมงานบุญรอด หกล้อผมจอดนอนครับวันนี้ ยังไม่มี เอ้ย ถามว่ามีงานไหมมีครับ แต่งานนี้งานด่วนเลยต้องมาให้เขา ไม่ด่วนหรอกครับ คือนัดกันมานานแล้ว นัดวันกันมาเนี่ยโอ้โห จองกันเป็นเดือนเลยนะ ไม่ได้จองหรอก แต่เขาบอกว่าวันนี้เดือนนี้ผมจะว่างเด้อ บอกว่าให้เฮียสาทำตัวทำให้รถว่างให้ได้นะ อืม ผมก็เลยหยุดงานวิ่งดินไปฮะเพื่อมางานนี้เขาจองกันข้ามเดือนเลย คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ